สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Poppy Ladygamers กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชาเป็นกาชาเพชรนะคะ ก็คือกาชานี้นะ Outfit of the Day 35 นะคะ แล้วก็ของที่อยากได้ก็คงไม่พ้นทรงผมนะคะ แล้วก็คิดว่าใครๆหลายคนก็อยากได้เหมือนกันเนาะ ของในนี้ก็นั่นแหละ มีแค่ทรงผมนั่นแหละที่อยากได้ แล้วก็เป็นชุดแบบนี้ละกัน น่ารักดี ถ้าได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะสุ่มแบบ 18,000 เพชรนะคะ มา 10 ครั้งแรกจะได้อะไร อยากกดข้ามอะแต่ก็อยากลุ้น นี่อันนี้ก็คือเป็นโบนัสนะคะ สุ่ม 3 ครั้งเนาะ ชุดมาแล้วมีออร่า ได้ทรงผมมาแล้วนะคะ ทั้งผมผู้หญิงแล้วก็ผมผู้ชายเลย พอดีไหมหรือว่าจะไปต่อ เดี๋ยวดูก่อนนะ คือผมก็อยากได้สีนี้พอดีเลยอะ อยากได้เป็นชุดกับหมวกอันนี้ด้วยนะคะ มา อีก 18,000 เพชรละกัน ก็รอบนี้ได้อะไรก็ตามนั้นเลยนะคะ เราจะไม่สุ่มเพิ่มแล้วนะ เพราะว่าได้ผมมาแล้ว นี่ได้ชุด โอ้โห ดูผมดิ แบ่งให้ใครได้บ้างเนี่ย ไปแต่งตัวกัน เดี๋ยวเรารับอันนี้ด้วยนะคะ ใช่ นี่ก็จะถอดชุดออกให้หมดก่อน แล้วก็อันนี้นะคะเป็นกิ๊บติดผม แล้วก็มีชุดนี้นะคะที่ชอบ ทรงผมก็จะมี2ทรง อันนี้ดีกว่าเนอะ เดี๋ยวเรามาลองชุดของผู้หญิงก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงขาสั้นเนอะ แล้วก็มีเสื้อคลุม อันนี้เป็นกระโปรงนะคะ ก็น้องไก่อยากมีซีนมากๆเลยตอนนี้ <laughs> รองเท้า นี่กระเป๋าสะพาย แล้วก็มีทรงผมผู้ชายใช่ไหม ลองชุดผู้ชายสิ เป็นไง เสื้อตัวนี้ก็ดูดีนะ โอเค เรามาแต่งตัวตามแบบที่เราชอบดีกว่าเนาะ ก็จะมีกิ๊บติดผมนะคะ ใส่ไปด้วยหัวจะได้ไม่โล่ง ทรงผมแล้วก็เป็นชุดอันนี้ แล้วก็มาที่รองเท้านะคะ ออร่าเนาะ กระเป๋าจะสะพายดีไหม มันก็น่ารักอยู่อะ แต่ว่ามันก็ดูรุงรังยังไงไม่รู้ รองเท้าเราจะไม่ใส่ของที่ได้มานะคะ จะใส่เป็นสลิปเปอร์สักคู่หนึ่งนะคะ คือเนี่ยจะไปรีรองเท้าอย่างอื่นทิ้งหมดละ จะเก็บแค่สลิปเปอร์ไว้ <laughs> อีกใจก็เสียดาย แต่อีกใจของมันก็เต็มอะ แล้วเราก็ไม่ค่อยได้ใส่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นไง อันนี้ก็จะดูแบบไม่เข้ากับชุดเนาะ ต้องเอาแบบสีเข้มๆแบบนี้ โอเค เปลี่ยนเมคอัพกันหน่อยดีกว่า เมคอัพขอแบบเป็นโทนแบบนี้เข้มๆน้ำตาลน้ำตาล จริงๆก็แต่งหน้าแต่งตัวไม่ค่อยเก่งหรอก มั่วเอา คือเอาตามที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วก็อันนี้ด้วย เรียบร้อยแล้ว ปืนก็คงไม่ต้องถือแล้วมั้งวันนี้วันที่ 15 แล้ว ไม่ได้ไปเล่นน้ำที่ไหนเลยนะคะ ใครไปเล่นน้ำที่ไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันที่ใต้คลิปนี้ได้นะ โอเคนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย